พวกเราไปกินข้าวกันเถอะ
ลูกไป
พวกคุณอยากเล่นเกมไหมครับ
เกมอะไรอ่ะ
เกม Squid Game แบบไทยๆไงครับ
เอ๊ะ นี่มันกล่องอะไรอ่ะ
นี่คือกล่อง Peppermint Field นี่นา และก็ Squid Game ด้วย ไหนดูสิ
จริงด้วยคุณ นี่มันยาดม Squid Pep นี่
ในกล่องนี้มีเกม Squid Game แบบไทยๆให้คุณเล่น 4 เกม คุณจะเล่นไหมครับ
เล่น
เล่นค่ะพ่อ
เกมที่ 1 เกมดีดลูกแก้ว
ผู้เล่นจะได้ลูกแก้วคนละ4ลูก แล้วดีดลูกแก้วเพื่อแย่งชิงลูกแก้วผู้เล่นของคนอื่น เริ่มเกมได้
เฮ้ย ตาลายอ่ะ
นี่ ยาดม Squid Pep
ไอเทมสุด cool สำหรับคน gen ใหม่ สูดไว้ไม่เกม
เกมที่ 2 เกมเล่นซ่อนหา
ผู้เล่นสีแดงจะเป็นฝ่ายหา หลังจากเปิดผ้าปิดตา มีเวลา 30 นาที เพื่อไปหาผู้เล่นสีน้ำเงินให้ครบ เอาละไปได้
นี่ตัวช่วย Squid Pep
เกมที่ 3 เกมหมากเก็บ
เล่นหมากเก็บแล้วห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียว
วิงเวียนศีรษะ ต้องดม Squid Pep
ผู้ชนะคือสีแดง
ในที่สุดพวกเราก็ชนะเกม Squid Game ทั้ง 3 เกมแล้ว
ใช่แล้วค่ะคุณ
เฮ้ยคุณพ่ออะไรอ่ะ
หรือว่าจะเป็นเกมกล่องสุดท้ายคะ
แม่ว่าเราเล่นต่อเถอะลูก เพราะเรามีตัวช่วยอย่าง Squid Pep สักอย่างดีไซน์สุด exclusive สูดแล้วสดชื่น พร้อมลุยทุกเกม ไปต่อได้อย่างมีคุณภาพ
ใช่ค่ะแม่ มาพร้อมกับกลิ่นใหม่หอมสดชื่น ผ่อนคลายด้วย bergamot oil ไอเทมสุด cool สำหรับคน gen ใหม่ที่ต้องเจอกับความกดดัน ความเครียด และความวิตกกังวล
แถมเขาอ่ะมีมาตั้ง6สีแน่แบบเนี้ยต้องสะสมเอาให้ครบทั้งคอลเลกชันเลย
แต่ต้องรีบหน่อยนะคุณ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด หาซื้อได้ที่7-Eleven เท่านั้น
งั้นเรารีบเคลียร์เกมสุดท้าย แล้วรีบไปซื้อ Squid Pep กันเถอะ Peppermint Field สูดไว้ไม่เกม สูดแล้วสดชื่นท้าลุยทุกเกม